บรรยากาศตอนเช้านะ นี่กำลังไป Alishan นี่คือรถที่เราจะขึ้นไปวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ อยู่ไหน
ผมก็ไม่รู้
Alishan
Alishan
Alishan ถึงไหม
National Forest Recreation Area
อ่านใช่ไหมเนี่ย
อ่านมา
นี่ไงอยู่ตรงป้ายนี่เลย
อ๋อ โอเค อ่า นี่นะคะ เราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เมฆหมอกบังภูเขาหมดเลย นี่คือ Transport Station อ๋อ นี่คือที่จอดรถบัส จุด Alishan นะคะ นี่คือที่จอดรถบัส เขาจะมาจอดตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเดินเข้าไปได้เลย นี่ทางเข้ากำลังเข้าไปแล้ว อาจจะต้องเสียตังค์ตอนนี้สามองศาแล้วนะ อ๋อ ต้องยื่นบัตรนักเรียนถึงจะได้ลดราคา ไปไหนอ๋อรถไฟ Station นี่ นี่เดี๋ยวเรากำลังขึ้นรถไฟนะจ๊ะ รถไฟแดง ไป รีบไปกันเถอะ เฮ้ยรถปิดแล้วเหรอ รถปิดแล้วเหรอ จะเชียร์ อืม ทันนะจ๊ะทัน ต้องรีบเดินแล้ว อืม จอนมาเร็ว เดี๋ยวไม่ทัน เราลงจากรถไฟแล้ว นี่ อันนี้ก็กำลังจะเดินไป
ใช่ครับ
เดินไปดูวิวกัน ซึ่งวันนี้อากาศก็ประมาณ สิบสาม องศาที่เห็นเมื่อกี้นะ ก็หนาวอยู่ เอ้ย ก็หนาวอยู่ก็เย็นๆใช่ใช่
ก็เย็นๆนะเย็น
ก็ใส่เสื้อสองตัวนะ
ๆใช่ ตอนนี้ก็เป็นรถไฟอยู่ตรงเลย
ใช่ เป็นคันเดียวใน Alishan ซึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งลงจากรถไฟมา แต่มันก็จะแอบมีความแบบน่ากลัวนิดนิดนึง เพราะแบบมันก็ค่อนข้างเก่า แต่เขาก็ปรับปรุงตลอดอ่ะ มันก็โอเคไว้ใจได้ นี่ ตรงนี้คือมาต้องถ่ายรูปตรงนี้เลย หัวรถไฟ แต่คิดว่าเราอาจจะถ่าย แต่ก็เคยเราเคยมาแล้วรอบนึงก็เคยถ่ายไว้แล้ว อันนี้มารอบที่สองแล้ว แต่รอบที่แล้วไม่ได้ขึ้นรถไฟนะ เพราะว่ามันปรับปรุง แต่รอบนี้มาก็ได้ขึ้น จอห์นนี่ say hi ไปเที่ยวกับเราเลย นี่ ต้นไม้สูงมาก โอ้สูงจริงๆ ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นนี้พันหกร้อยปีนะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เหนื่อยมาก มันค่อนข้าง มันจะมีที่ทางที่ชันบ้าง ไม่ชันบ้าง ตอนนี้ เหนื่อย นี่ เดี๋ยว นี่คือเราขึ้นมาตั้งแต่ข้างใต้ตรงนั้นอะนู่นเลย เห็นคนตรงนู้นไหม เดินขึ้นมา ตามทาง แล้วก็ตอนนี้ อยู่นี่ละ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีก ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้จุดมุ่งหมาย แต่วิวก็เป็น <laughs> ป่าไม้หมดเลย เป็นต้นไม้หมดเลย ตามที่เห็นนะจ๊ะในวิดีโอ ยังมีบันไดขึ้นอีก ไป สู้ๆ เดินต่อไป สู้ตาย ถึงแล้ว ทุกคนก็หอบเหือกันไปข้างหนึ่งนะ นี่ต้นไม้ใหญ่ สวยมาก ต้นไม้ที่นี่สูงทุกต้นเลย กำลังเดินลงแล้ว เดินลง <laughs> เดินลง เมื่อกี้เดินขึ้น ตอนนี้เดินลง อืม เฮ้ย เพื่อนเราอยู่ตรงนู้นกันแล้วอะ นู่น เพื่อนเราอยู่นู่นกัน ไมค์ พี่ตูน ขิมอยู่นู่นแหละ รีบลงไปละ เดินไป วันนี้อากาศมันหมอกเยอะหน่อยไม่ค่อยมีแดด ก็ค่อนข้างจะสบายนะ ไม่มีแดดเลย แต่อากาศก็จะเย็น แต่พอเดินไปมันก็ไม่เย็นแล้ว เพราะว่าเราเดินเหมือนเราเดินขึ้นเขาอ่ะ มันก็จะร้อนแล้ว ตอนแรกหนาวนะ ใส่เสื้อหนาว แต่พอเดินไปเดินมา เอ๊ะร้อนแล้วต้องถอดออกนะ
ใช่ครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
<laughs> ใช่ เดี๋ยว
แต่ยังดี
ยังดีอะไรจ๊ะ
ยังดีเอาตอนเช้ามันหนาวไงก็เลยเอามาสองตัว
ใช่ ถูก แต่ว่าแดดไม่ค่อย แดดวันนี้ไม่มีแดดเนาะมีแต่
วันนี้ถอดออกมาแล้วตัวหนึ่ง วันนี้ไม่มีแดดแล้วมีแต่หมอก
ถูก มีแต่หมอก ใช่หมอกเต็มเลย นี่เดี๋ยวเราเดินลงไปก่อนนะ ทางค่อนข้างจะชันนิดนึง อ่า ไป พี่ตูน
เฮ้ย ลอย
เรากำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกัน ทุกคนเริ่มหิวแล้ว นี่ สิบโมงสิบสอง ตื่นเช้ากันนะวันนี้ตื่นตั้งแต่ตีห้า ใช่ ตอนนี้ได้กินอาหารแล้ว <laughs> หิวมากอื้ออาหาร ถึงแล้วใช่
เป็นข้าวเที่ยงพอดีเลยอ่ะ จัดไป
นี่ร้านอาหาร เป็นเปี้ยนตัง ร้านเปี้ยนตัง มีขายไส้กรอกด้วย มีน้ำอายีอุ้ยตรงนั้นเป็นต้นซากุระ แล้วก็เป็นวัด เขากำลังปรับปรุงอยู่แน่เลย นี่บรรยากาศคนเต็มเลยตรงนี้ น่าจะเป็นเพราะถิ่งอาหารคนเลยเยอะ โมจิอีกแล้ว น้ำอายู นี่เอ้ยมีมันด้วย นี่เป็นโอดง โอเด้ง โอเด้งนี่เขาบอกอร่อยหาชื่อ
โอ้ยชี 好吃
อ๋อ มันเป็นแป้ง
โอ้ยชี
游戏哦，
โอ้ยชี
โออิชิ
โอ้ good
เกิดเย้าอีเกอร์
一个人
อ่ะฮะอีเกอร์
一个一个
นี่ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น
切半。
เจียปั้น
Japan
หั่นครึ่ง
最后最后，哦，很大
最后来对，
วาซาบิ อ่า นี่เป็นซอสวาซาบิ
瓦萨比，
แล้วก็พริก
瓦萨比，
อ่าวาซาบิอ๋อ
啊，
วาซาบิ
哎。
แล้วเขาบอกเป็น traditional นะ นี่ เป็นผัก เหมือนเป็นแป้งทอดแล้วก็ใส่ไส้ผักนี่ วาซาบิสดเลย
Yeah, like this.
อ่า
And Oh, and here's wasabi.
นี่เป็นวาซาบิ
Alright.
เติมซอสวาซาบิกัน อืมเป็นไงอร่อยปะ
โอ้แสบอยู่
แสบใช่ไหม
อือฮึ
อร่อย ร้อนๆเลย อืมวาซาบิเผ็ดมาก บอกว่าวาซาบิเผ็ดมากเลยแต่อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก
วาซาบิเผ็ดมันบอกวาซาบิแท้
ใช่
เขาทำเองครับ
ก่อนนิดเดียวแบบเผ็ดมากอืม นี่ข้างในก็จะเป็นวุ้นเส้นผัก แครอทแล้วก็เนื้อหมูเนาะหมูสับ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวไปเติมวาซาบิเพิ่มก่อนอร่อย
งั้นนอกจากกรอบ
ใช่ เดี๋ยวไปเติมวาซาบิกันนะ กินก่อนบ๊ายบาย กำลังกลับแล้ว ไปที่อื่นนะจ๊ะกำลังไปที่อื่นแล้ว นี่เห็นหมอกไหมหมอกเต็มเลยวันนี้ หมอกเยอะมาก ใช่ นี่คือ Old Street นี่จอนกำลังถ่ายรูปอยู่
อ๋อนี่ไงใน map ใน map มันเขียนตรงนี้เลยดูดิ
อุ้ยอุ้ยน่ากิน
อ้าวพี่แบงค์พันโอ้ยน่ากิน
ร้อนๆเลย
เดี๋ยวก่อนโอเซนมีไข่
ไข่เค็ม
好碳烤咸蛋，然后包过来给开，有辣的跟不辣，
ยม
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
我吃看看啊。
ไข่เค็ม อันนี้อะไรก็ เนี่ยไข่ต้มใบฮาแน่เลยน่ากินมาก อืม อืม หอมมาก
อะไรครับผม
นี่คือร้านโดนัทนะคนต่อแถวเยอะมาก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 ๆเลย อืมแต่กลิ่นหอมมากนี่ดูคิวคิวยาวมาก อืมคิวยาวสุดๆก่อนกลับนะเรามาแวะตรงนี้ถ่ายรูปกัน สวยงามมาก